ระหว่าง NT 554 กับ NT 542 เนี่ยเกษตรกรมือใหม่ควรเลือกแบบไหนดีนะครับ วันนี้ขอเวลา 2 นาทีนะครับในการตอบคำถามข้อนี้นะครับ หลักในการพิจารณานะครับสำหรับส่วนตัวของผมนะครับ ก็ต้องถามกลับไปที่ลูกค้าว่าการใช้งานของลูกค้านะครับ ซื้อไปเพื่อวัตถุประสงค์อะไรนะครับ ดังนั้นก็ต้องตอบคำถามลูกค้าต้องตอบคำถามตัวเองให้ได้ก่อนนะครับ ว่าซื้อรถไถคันนี้เพื่อไปใช้งานอะไรนะครับ ถ้าใช้งานนาอย่างเดียวนะผมแนะนำไปที่ NT 542 นะครับจบเลยนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ 3 สูบนะครับพร้อมเทอร์โบนะครับ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังนะครับยกน้ำหนักสูงสุดได้ 1,000 กิโลกรัมนะครับตัวนี้แน่นอนครับเป็นรถที่ออกแบบมาเพื่องานนาโดยเฉพาะนะครับ จุดเด่นอยู่ที่แรงบิดสูงนะครับ มีเทอร์โบนะครับช่วยให้การทำงานในนาน้ำนาแห้งทำงานได้อย่างดีนะครับฐานล้อหลังปรับได้ 3 ระดับนะครับ ราคาเริ่มต้น 544,800 บาทเท่านั้นเองนะครับ ส่วน NT 554 นะครับเหมาะสำหรับลูกค้าที่ มีนา มีไร่ขนาดกลาง เกษตรกรขนาดกลางนะครับ มีพื้นที่ทำกินค่อนข้าง เพียงพอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกอ้อยหรือปลูกมัน หรือปลูกพืชที่เป็นพืชไร่นะครับต่างๆนะครับ NT 554 ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ ไม่มีเทอร์โบนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ ไม่มีเทอร์โบนะครับ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังเช่นกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ฐานล้อหลังปรับสูงสุดได้ 7 ระดับนะครับ ยกน้ำหนักหลังสูงสุดได้ 1,400 กิโลกรัมนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ สำหรับ 2 รุ่นนี้นะครับ ราคานะครับตัวนี้เริ่มต้นที่676,700 บาทนะครับ ดังนั้นนะครับลูกค้าต้องตอบคำถามตัวเองให้ได้ก่อนว่า ซื้อไปเพื่อใช้ในงานอะไรนะครับ งานประเภทไหน ไม่งั้นลูกค้าซื้อไปก็ไม่ตอบสนองกับการทำงานของลูกค้าอยู่ดีนะครับ ฝากไว้ข้อคิดในการพิจารณาเลือกรถไถนะครับ อย่าเลือกตามกระแสนะครับ ให้เลือกตามงานที่ตัวเองจะใช้นะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0895761986 ครับ ขอบคุณครับ